อืม แปรงฟันก่อนนอน อืม อืม เหงือกสะอาดเป็นเงางาม ถูใหญ่เลย อะไรอะไร อืม เก่งจังเลย เห็นพี่เสมอเลย อืม อืม สัมภาษณ์หน่อยครับ อ่า โอ้แปรงฟันมีความสุขอืม ถึงกับร้องเพลงให้ฟังเลยอ๋อ โอ้โหนอนแปรงก็ได้ด้วย อ้าวโอ้โห happy